ครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรครับดูว่าเนี่ยดูนี่ อายุเท่าไหร่หนึ่ง
หนึ่งเดือนนะครับ
หนึ่งเดือนพี่น้องเกษตรกรดูฮะโอ้โหโคนเริ่มเทิมนะครับ
อ่า ครับ
เดือนเดียวนะครับ
ดู ดูฮะนี่ฮะ
หนึ่งเดือนในร่มกล้วยด้วยนะ
นี่ฮะดูดูลำกล้วยใช่ใช่ดูความสวยงาม
<laughs> อ่า
ดังนั้นดูพี่น้องเกษตรกรดูที่พี่พัดบอกว่าปกติถ้าน้ำ น้ำเจ๋งเงี้ยมะละกอส่วนมากจะไม่รอดนะ
ไม่รอดครับไม่รอด
ไม่รอด ก็ดูความสวยงามของกล้วยของพี่เขาดูนะดูโอ้โหดูความสวยงามดูดูแล้วดูดูเนี่ยโอ้โหนี่ นี่ดูเนี่ย ดูฮะ ใบล่างไม่ผมสังเกตดูข้างบน
ครับ
ข้างบนมันจะออกเหลืองใช่ไหมแต่ของเราดูดิเนี่ยฮะมันจะสวยงามสมบูรณ์นะดูนะ
ครับ ครับ
ดูฮะดูฮะโอ้โหนี่แบบ แสดงว่าพี่ พี่พัดเนี่ย ใช้คือโอเคเลยนะ
ครับ
มันมันโอเคนะ
ใส่บ่อยนี่หนึ่งเดือนนี่เป็นรอบที่สามแล้วนะ
รอบที่สามนะ
ครับ
มัน
เพราะมันถูกกับปุ๋ยไงมันใส่สบายใจ
อืมถูก ที่สบายใจถูกกับปุ๋ย
ถูกกับปุ๋ยแล้วที่สบายกว่านั้นคือยังไม่ได้จ่าย
คือพี่น้อยเขาพี่พัดกับพี่น้อยคือเข้าโครงการ เอ่อกองทุนรวมเพื่อพี่น้องเกษตรกรสินเชื่อปลอดดอกเบี้ยครับพี่น้องเกษตรกรก็คือจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือผ่อนแบบชิวๆฮะชิวๆแล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่าหลังไมค์กันนะกันพี่นะเดี๋ยวผมคุยกัน ดูนี่นี่พี่ใส่กี่วันแล้วเนี่ย ใส่กี่วันแล้ว
ใส่ไปวันนึงแล้วครับ
วันละแล้วกล้วยนี่พี่ก็ใส่ไปกี่วันแล้วเนี่ย
ใส่เมื่อวาน ไอ้นี่ ไม่ได้ใส่มันจะเป็นเดือนแล้ว
แต่ผมสังเกตดูพี่
ครับ
กล้วยของพี่เนี่ยก็คือมันมันมันออกเครือ
ชอบใจคือมันยาวแล้วลูกมันผิวมันนวลดีดูดิ
ผิวนวลนะผิวมันนวลผิวนวล
ครับ
ก็คือมันสีมันสวยผิวสวย
ครับ
อืม
ไม่มีจุดด่างๆดำๆเลยนะครับ
อ่ามันสวยออกมาแล้วก็แล้วก็ลูกมันจะยาวพี่นะ
ครับ
แล้ว ประเมินของพี่ตรงนี้ตรงนี้ของของเฉพาะกล้วยกี่พันต้นนะพี่เนี่ย
เป็นหมื่นนะครับ
เป็นหมื่นต้นนะแต่ว่าเก็บรอบหนึ่งประมาณกี่กี่กี่กิโล
ตอนนี้มันยังเริ่มเริ่มอยู่มันก็ได้ตันกว่า
ตันกว่าอ๋อเพิ่งเริ่มแต่พี่ประทับใจก็คือมันออกสม่ำเสมอ
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องไปก่อนดูนะโอ้โหมันสวยความสวยงามดูดิดูนี่ นี่ดูฮะเนี่ยยิปซัม Dr.Thon นะ ดูฮะ
ดูปีมันออกมาเป็น ต้นมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ปีมันใหญ่มันยาว
อืม ปีมันใหญ่อ๋อปีคือปีใหญ่อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ดูมันออกมาใหญ่ยาว
ก็คือปีมันจะ
ครับ
อ๋อคือ ปีลูกใหญ่ยาวงี้นะนี่ดู
ครับครับ
อ๋อนี่นี่ดูพี่น้องกันปีปีมันจะมันจะใหญ่สมบูรณ์
นี่ นี่อันเบลเลอร์เลย
อืมเนี่ยดูว่า แล้วแล้วที่จุดที่ที่พี่ตำหนิมีมีจุดบกพร่องอะไรไหมที่ซ้ำที่พี่มองดูแล้วมันมีตัวไหนบ้างที่ว่ามันดูแล้วต้อง หรือว่าโอเคแล้ว
แต่คุณภาพมันโอเค
โอเคนะยกเว้นอย่างเดียวไม่มีตังค์ซื้อ
ครับ ใช่ครับว่าอย่างเดียว
พี่
ก็
ก็ขออีกงวดขออีกงวด ก็ให้พี่พี่น้องเนี่ยก็ผมให้อยู่แล้วแต่ว่าที่เรามาทำเนี่ยเรามาดูนี่คือเราผมมาเยี่ยมเนี่ยคือมาเยี่ยมชมพี่ก็บอกเฮ้ยมาดูหน่อยนะตอนนี้มะละกอผ่านไปเงี้ยมันสวยงามอ่ามาดูเนี่ยพี่น้องก็มาดูว่าดูความสวยงาม
เออ
หนึ่งเดือนดูว่าหนึ่งเดือนนี่ใหญ่กว่านิ้วหัวโป้งผมอีกดูนะดูดูโคนเนี่ย เนี่ยสวยงาม นี่นี่เท่ากับว่าพี่ใช้ก็ประหยัดยาด้วยประหยัด
ประหยัดยาด้วยครับ
ยาปกติต้องพ่นตลอดใช่ไหมตอนนี้ก็มันประหยัดยานะ
ครับ ไอ้นี่พ่นไป สองครั้ง
สองครั้งอืม
พ่นไปเมื่อวานครั้งนึง
อืม ดูพี่น้องกันดู
ดูมันสดใสดีอะนะ
อืมอืม
ครับ
พี่น้องฝากพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดชุมพรเนี่ยถามมาว่าใช้มะละกอได้ดูแล้วเนี่ยความสวยงามแล้วมะละกอกล้วยนี่คืออันดับหนึ่งนะตอนนี้เพราะลากขึ้นมากินแบบสวยงามมาก นี่ฮะดูโหนี่ขึ้นมานี่นี่เลยดู เนี่ยขาวๆนี่เลยดูดินี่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 นะ เนี่ยเนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยเออขึ้นมาเงี้ย มันดูแล้วมันดูมันสดชื่นนะ
ครับ
อืม แล้วตอนนี้พี่น้อยในโครงการกับพี่พัฒน์จะปลูกอะไรเพิ่มมาพี่ตอนนี้
ก็ มะละกอกับกล้วยเนี่ยนะครับ
กล้วย
ครับ
แล้วอ้อยนี่ประทับใจไหมอ้อยเนี่ย อ้อยมันเป็นไงบ้าง
ก็มันเขียวทนดี
เขียวทนนะเขียวทนกว่าปุ๋ยเคมีนะ
ครับ ครับ
พอปุ๋ยเคมีมันก็เริ่มเริ่มเริ่มเสื่อมภาพแล้วนะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดู อีกนิดนึงก็ฝั่งนี้ก็ว่าตรงนี้พี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวหาอะไรทานข้าวหิวข้าวไม่กินข้าวกัน พี่พี่มองดูแล้วก็คือ หนึ่ง ประหยัดต้นทุนนะพี่นะ
ครับประหยัดประหยัดแน่นอน
ประหยัดต้นทุนเนี่ยพี่ต้นทุนนี่ก็คือพูดง่ายว่าเคมีก็ลด
ครับ ครับลดครับ
ปุ๋ยทุกอย่างลดหมดฝากพี่น้องก่อนบางที
ครับ
เฮ้ยดรทนเนี่ยไปนะผมมานี่มานะมาก็มาดูพี่ก็บอกมาก็มา มารอบที่แล้วก็มามาก็มามาก็มาดูความสวยงามดังนั้นฝากพี่น้องก่อนด้วยนะครับยิปซัม Dr.Thon เนี่ยก็คือหนึ่ง ประหยัดต้นทุนนะพี่นะประหยัดปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่วนที่เรื่องอ่า สินเชื่ออะไรก็ว่าอีกทีนะพี่นะ
ก็ไอ้นั่นค่อยว่าอีกทีครับ
อันนี้คุย หยอกเล่นหยอก ไม่ได้มาทวงหนี้นะพี่นะเดี๋ยวโทรศัพท์ไม่รับดิ โอเคพี่น้องเราดูว่าอูความสวยงามดูดิ มันเนี่ยทุก เกือบเกือบทุกน่าดูมันมีทุกพี่ดูทุกต้นนะมีมีไอเนี่ยออกมาใหม่หมดเลยนะ
ครับ
เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างเงี้ยพี่นะ
ใช่
เมื่อก่อนมันเป็นไงอาการมันแบบไม่ค่อย
มันออกมาแล้วมันสั้น
สั้นอ่าตอนนี้มันออก
หวีทีอย่างเงี้ย
อืม
ดูนู่นเดี๋ยวหวีมันห่างตรงมันได้
อืม อืมอืม
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหวีนะ
อืม คือมัน มันเขียวสดใสนะ
ครับ
แล้วมันออกสม่ำเสมอนะ
ครับ
ดู ดูพี่น้องกันก่อนนะดูฮะนะครับ ไปเดี๋ยวดูมันแล้วก็ว่านะโอเคนะโอเคครับพี่น้องตะกอนครับ
ครับ
เป็นทั้งแปลงเลยนะครับ
พี่ไปหาอะไรกินดู
เดี๋ยว
พี่เชื่อว่าอ๋อ แปลง ที่ ตรงสวยงาม
อ๋อไม่ใช่อะไร
เอาเลยเอาดิ